สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการหารเลขยกกำลังต่อนะคะ หลังจากที่คาบที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการคูณเลขยกกำลังนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทบทวนในเรื่องของสมบัติของการหารเลขยกกำลังให้ก่อนนะคะสมอันนี้ไม่ต้องจดนะคะ เพราะว่าเราจดไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วนะคะ สมบัติการหารเลขยกกำลังนะคะก็บอกไว้ว่า a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ก็คือ กรณีที่ฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังลบกัน เช่น สองยกกำลังเจ็ดหารสองยกกำลังสามก็จะเป็น สอง ยกกำลังเจ็ดลบกำลังสามข้อนี้ตอบว่า สอง ยกกำลังสี่นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการหารทบทวนอีกรอบนะคะ สมบัติของการคูณและการหารเลขยกกำลัง ถ้าฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน ถ้าฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังไปลบกันค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้ก็สมบัติเลขยกกำลังเราจดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องจดอีก เราไปดูแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ขอนะคะ สามจุดสอง ขอ จงหาผลลัพธ์ของ สอง ยกกำลังเจ็ดหารด้วย สอง ยกกำลังสามอ่าเหมือนเมื่อกี้เลย สอง ยกกำลังเจ็ดหารด้วย สอง ยกกำลังสามใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกันไหมคะ เป็นเลขสองเหมือนกันไหมอ่าถูกต้องฐานเหมือนกัน เป็นเลขสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังทำอะไรกันคะ อ่าถูกต้องลบกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สอง ยกกำลังเจ็ดลบยกกำลังสาม ได้สองกำลังอะไรนักเรียนก็ตอบลงไปนะคะ ต่อไป เราเลือกทำข้อย่อยข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า ศูนย์จุดแปด ทั้งหมดยกกำลังสี่หารด้วย เศษสี่ส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสาม บางคนบอกว่าครูครับฐานไม่เห็นเหมือนกันเลยทำยังไงดีล่ะครับ อ่ะวิธีการทำนะคะ เราก็ทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยม หรือเราจะทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ โดยทำยังไงบ้างนะคะ สี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้าก็หมายความว่า สี่ หารด้วยห้านั่นเอง อ่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่า สี่ เป็นตัวตั้ง ห้า เป็นตัวหาร เดี๋ยวเราจะทำในก้อนเมฆเนี่ยก้อนความคิดนี้ก่อนนะคะ ห้าคูณอะไรได้สี่นะคะ ห้าคูณอะไรได้สี่ไม่มี มีห้านะคะ ห้าคูณอะไรคะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์เหลือเศษสี่ใส่จุดใส่จุดใส่ศูนย์ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบ ห้า แปด สี่สิบ ดังนั้น สี่ หารด้วยห้าจึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด หรือว่าเศษสี่ส่วนห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เศษสี่ส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสามก็จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ยกกำลังสี่ใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวแรกนะคะ ต่อไป หารด้วยอ่ะหารด้วย หารด้วยอะไรคะ หารด้วย ศูนย์จุดแปด เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อกี้ สี่ส่วนห้าก็คือ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะคะ อ่า เราก็จะได้ฐานที่เหมือนกันละ ฐานเหมือนกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังลบกัน ดังนั้นนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ทั้งหมดยกกำลังสี่ ลบด้วยกำลังสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าอะไรคะ อ่า ตอบเองนะนะคะ คงลบเลขได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูข้อที่หกนะคะ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่หกนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูตรงนี้ก่อน อืม มันมีข้อสิบเอ็ดอีกนี่ เราว่าอยู่ทำไม มันมีช่วงนะคะ ที่ต้องตอบ ข้อสิบเอ็ด m ยกกำลังสอง หารด้วย m ยกกำลังสาม และคูณด้วย m ยกกำลังสี่ เมื่อ m ไม่เท่ากับศูนย์ ที่เขาบอกว่าเมื่อ m ไม่เท่ากับศูนย์ เนื่องจากถ้าตัวฐานมันเท่ากับศูนย์ ก็จะตอบศูนย์นั่นเองนะคะ อ่ะ เราไปดู m ยกกำลังสองหารด้วย m ยกกำลังสามใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังทำอะไรกันคะ ถ้าหารเอาไปลบถูกต้อง ลบสามอ่า ต่อไปนะคะ คูณด้วย คูณด้วยนะคะ คูณด้วย m ยกกำลังสี่ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น m ยกกำลังอะไรคะ m ยกกำลังลบ ลบอะไรคะ สองลบสามเหลือลบหนึ่ง m ยกกำลังลบหนึ่ง คูณด้วย m ยกกำลังสี่ ฐานเหมือนกัน คูณกัน ถ้าหารเอาไปลบ ถ้าคูณไปทำอะไรคะ อ่า ถูกต้อง ถ้าคูณเอาไปบวก เพราะฉะนั้นก็จะเป็น m ยกกำลังลบหนึ่ง อ่า ลบหนึ่ง m ยกกำลังลบหนึ่ง บวก ยกกำลังสี่ มีหนี้หนึ่งบาท มีเงินสี่บาท ก็เหลือหนี้กี่บาทคะ เอ้ย เหลือเงินกี่บาทคะ ได้เงินทอนกี่บาท อ่า ได้เงินทอน ถูกต้องค่ะ ได้เงินทอน เราก็จะเป็น m ยกกำลังเงินทอนที่หนูได้มาเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ อ่า นะคะ อย่าลืมตอบให้เรียบร้อยนะคะว่า m ยกกำลังอะไร ต่อไปข้อที่หก เขาบอกว่า จดลงไปด้วยนะคะ น้ำตก <coughs> น้ำตกในแองการานะคะ น้ำตกในแองการา มีปริมาณน้ำไหลผ่านขอบหน้าผา โดยเฉลี่ยประมาณวันละ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังสิบลิตร จงหาว่าต้องใช้เวลาประมาณกี่วัน น้ำจึงจะไหลผ่านขอบหน้าผา สิบ ยกกำลังสิบสองลิตร อ่ะ ก่อนอื่นเราไปดูก่อน ในโจทย์เขาบอกว่า ถ้าน้ำไหลผ่านขอบหน้าผา อ่า ขอบหน้าผา สิบ ยกกำลังสิบสองลิตร น้ำนะคะ น้ำไหลผ่านหน้าผาโดยเฉลี่ย วันละ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังสิบลิตร อ่า นะคะ ดังนั้น ใช้เวลาประมาณ ก็คือสมมุติว่าเหมือน เหมือนเรา เอ่อ มีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท อ่า มีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท แล้วเราใช้วันละ ห้า บาท มีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท เราใช้วันละ ห้า บาท เราใช้กี่วันหมดคะ มี ยี่สิบ บาท ใช้ ห้า วันหมด ใช้ ห้า วันหมด ใช้วันละกี่บาทคะ ถูกต้อง ใช้วันละ สี่ บาท เมื่อกี้ สี่ บาทที่ได้มาเราเอา ยี่สิบ กับ ห้า ไปทำอะไรกันคะ อ่ะ เอา ยี่สิบ กับ ห้า ไปทำอะไรกันนะคะ ถึงได้ ได้ สี่ ถูกต้อง เอาไปหารค่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ หาร ห้า เท่ากับ สี่ เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าน้ำที่มันไหลผ่านขอบหน้าผา มัน สิบ ยกกำลัง สิบสอง ลิตร ทีเนี้ยเขาบอกว่ามันไหลผ่านเนี่ยหน้าผาโดยเฉลี่ยวันละ วันละ วันละ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังสิบ เพราะฉะนั้นก็คือเอาสองตัวนี้มาทำอะไรกันคะ มาหารกันถูกต้องนะคะ มาหารกันนั่นเองนะคะ มาหารกัน ดังนั้น ใช้เวลาประมาณก็คือ สิบ ยกกำลัง สิบสอง หารด้วยอะไรคะ หารด้วย เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบ อ่า ก็จะได้เป็นระยะเวลาวันนั่นเอง อ่ะ นั่นหมายความว่า เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสอง หาร สิบ ยกกำลัง สิบ ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังลบกันก็จะเป็น เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังอะไรคะ สิบสอง สิบสอง ลบ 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 สิบ ก็จะเท่ากับ เจ็ด คูณ สิบ เจ็ดคูณสิบยกกำลังสองนั่นเองหรือว่าเจ็ดร้อยนั่นเองนะคะก็คือทั้งหมดเจ็ดร้อยวัน อ่าทั้งหมดเจ็ดร้อยวันนะคะ ดังนั้นใช้เวลาประมาณเจ็ดร้อยวันค่ะ น้ำจึงจะไหลผ่านหน้าผานะคะขอบหน้าผาสิบยกกำลังสิบสองลิตรไหลหมดพอดีนะคะใช้เวลา ประมาณเจ็ดร้อยวันค่ะ อ่าเขียนลงไปนะคะ และอย่าลืมตอบในข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะต่อกันในเรื่องของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะยังไงก็อย่าลืมไปทบทวนนะคะเนื้อหาใจความของนะคะ เรื่องนี้นะคะการหารและก็การคูณเลขยกกำลังนะคะจำไว้ว่าถ้าฐานเหมือนกันนะคะ คูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันถ้าฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังลบกันแล้วถ้ากรณีที่ฐานไม่เหมือนกันอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่ามันสามารถทำฐานให้เป็นฐานที่เหมือนกันได้อย่างเช่นกรณีข้อที่ห้าเห็นไหมคะ ศูนย์จุดแปด ทั้งหมดยกกำลังสี่หารด้วยสี่ส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสามซึ่งสี่ส่วนห้าก็สามารถทำเป็น ศูนย์จุดแปด ได้นั่นเองนะคะทำให้ฐานมันเหมือนกันได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ